นะครับในหัวข้อนี้ก็จะ มาพิจารณานะครับการหาค่า ลิมิต จากกราฟนะครับจากกราฟของฟังก์ชันนะครับ จากกราฟของฟังก์ชัน อย่าลืมนะว่ากราฟของฟังก์ชันนั่นคืออะไรก็คือการเอาสมการ y เท่ากับ f(x) ไปเขียนกราฟนั่นแหละนะครับก็แค่นั้นเองนะครับกราฟของฟังก์ชัน ทีนี้ผมก็ ขอไปยกรูปจากในอินเทอร์เน็ตมาเลยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับรูปกราฟตัวนี้นะครับ จากกราฟตัวนี้นะครับให้เรามาดูซิว่า จงหาค่าของลิมิต จงหาค่านะครับข้อ1ผมบอกว่าลองไปดูซิว่าลิมิต ของ f(x) ตัวเนี้ยของฟังก์ชันของกราฟตัวนี้นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ ลบ2เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับลองไปดูซิ อันที่2ใครตอบได้ตอบไปเลยนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ x เข้าใกล้อะไร x เข้าใกล้2ของ f(x) ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถัดไปอันที่3ไปดูซิลิมิต ของ f(x) เมื่อ x ตัวนี้เข้าใกล้4ตอบอะไรนะครับ อันที่5ไปดูซิว่าลิมิตของ f(x) ตัวนี้ เมื่อ x เนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยหรือเข้าสู่ลบ infinity เนี่ยมันจะตอบอะไร ข้อ6นะครับ ไปดูซิว่าลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ infinity x มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย f(x) กราฟจะหน้าตาเป็นยังไง โอเคนะคราวนี้มาดูนะครับ ข้อ1 x เข้าสู่ลบ2 x เข้าสู่ลบ2คำว่า x ก็ดูต้องดูตามแนวแกน x ใช่ไหมว่ากราฟมันจะเป็นยังไงอ่ะ x เข้าสู่ลบ2อยู่ตรงนี้เนี่ย เข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางขวากราฟเป็นไงครับกราฟก็มาอยู่ที่นี่กราฟก็เข้ามาอยู่ที่นี่ เห็นไหมครับ ค่าของลิมิตคืออะไรดูความสูงตามแนวแกน y ใช่ไหมมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ความสูงเป็นไงความสูงไม่มีเลยนะครับตรงนี้ก็ออกมาเป็น0เนี่ยก็ตอบ0ตอบ0นะครับก็ออกมาอย่างง่ายๆเลยตอบ0ถัดไปนะครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้2 x เข้าใกล้2ครับ2อยู่ตรงไหน x เนี่ยแกน x อยู่นี่แกน x เข้าใกล้2มาเข้าใกล้ได้ทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยนะครับเข้าใกล้มาตรงนี้ ทีนี้มาดูเข้าใกล้ทางซ้ายครับ กราฟเนินอยู่ฝั่งนี้เนี่ยนี่ครับ ค่าของฟังก์ชันคือ2แต่ถ้าเราเข้าใกล้ทางด้านขวามือกราฟมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ค่าของมันคือลบ2จะสังเกตว่า ลิมิตซ้ายขวาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะตอบหาค่าไม่ได้หรือไม่มีลิมิตโอเคนะเพราะอะไรเพราะมันไม่เท่ากันอะซ้ายขวาไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันแล้วก็เลยตอบว่า ไม่มีลิมิตโอเคนะครับไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิตเพราะอะไรนะครับก็ว่าเพราะนะครับก็เขียนให้ดูหน่อยเพราะว่า ลิมิต เพราะว่าลิมิตนะครับ เพราะว่าลิมิต ตอบไปเขาดูนิดนึงครับของ f(x) x เข้าใกล้ อะไรเข้าใกล้2ทางด้านซ้ายเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่2ทางด้านซ้ายคือตรงนี้นะครับเนี่ย2ทางด้านซ้าย ค่ามันอยู่นี่ครับกราฟมันอยู่ตรงเนี้ย มันคือ2มันตอบ2แล้วก็ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางด้านขวาบ้างนะครับของ f(x) ตอบเลยครับเข้าใกล้ 2 ทางด้านขวา 2 ทางด้านขวาอยู่ตรงนี้นะครับกราฟมันจะมาอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามือนะครับเนี่ยกราฟอยู่นี่มันตอบลบ2ลิมิตมันคือลบ2เห็นไหมมันไม่เท่ากันนะครับ2อันมันไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันมันก็เลยตอบว่าไม่มีลิมิตโอเคครับถัดไปครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้4บ้าง เข้าใกล้4เข้าใกล้4ครับนี่ตรงนี้4อยู่ตรงนี้ครับ x 4อยู่ตรงนี้เข้าใกล้4ปุ๊บก็มาทางซ้ายมาทางขวาปรากฏว่าเลยครับที่ตำแหน่งเดียวกันเลย และตำแหน่งนี้คือค่าของ y คืออะไรคือ0ครับมันก็จะตอบ0ก็ง่ายๆถัดไปนะครับลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ลบ infinity หมายความว่าถ้า x น้อยลงไปเรื่อยตามแนวแกน x ครับน้อยลงไปเรื่อย น้อยลงไปเรื่อยกราฟจะเป็นยังไงตรงนี้ผมขอเพิ่มเติมกราฟตรงนี้ให้มีหัวลูกศรหน่อยนะครับว่า หัวลูกศรตรงนี้หมายความว่ากราฟจะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยหมายความว่ามันก็จะไปของมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆ ครับขอเติมหน่อยครับเราจะได้ตอบตรงนี้ได้นะครับ ขอเติมหัวลูกศรนะครับ บอกว่ากราฟมันจะพุ่งของมันไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ทีนี้มาดู ย้อนกลับมาที่เดิม x เข้าสู่ลบ infinity ก็คือดูว่าด้านซ้ายมือเนี่ยกราฟมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าด้านซ้ายมือกราฟเป็นครับอย่างที่บอกไว้ว่าเติมหัวลูกศรลงไปกราฟก็จะพุ่งของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยการพุ่งขึ้นไปเรื่อยหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีค่าอย่างไม่มีขอบเขต เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่คำว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆของเราแทนคำว่าอะไรแทนคำว่า infinity เราก็จะตอบ infinity อย่างเงี้ย โอเคนะครับถัดไปลิมิต x เข้าสู่ infinity บ้าง x เข้าสู่ infinity นะครับก็ให้มอง x เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยทางด้านขวามือกราฟเราเป็นไงครับปรากฏว่ากราฟของเรามันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับมันก็มากขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตสัญลักษณ์มันคืออะไร infinity มันก็จะตอบ infinity สำหรับข้อนี้ โอเคนะครับเนี่ยก็ตอบ infinity โอเคนะ ครับการมองจากกราฟก็จะค่อนข้างจะง่ายไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งผมก็ไปดึงกราฟมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ กราฟตัวนี้นะครับ ขอเขียนหัวลูกศรหน่อยหนึ่งอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็ไปดึงมาจากในภาพในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับต้องขอบคุณเจ้าของภาพไว้ณที่นี้ด้วยนะครับตัวนี้ผมขอเติมหัวลูกศรใส่เข้าไปนะครับผมบอกว่าเฮ้ยมันตรงนี้มันพุ่งไปเรื่อยนะครับ ขอเติมหัวลูกศรให้นิดนึงนะครับ เติมหัวลูกศรนิดนึงอันนี้บ่งบอกว่ามันพุ่งไปเรื่อยนะอันนี้ก็ พุ่งไปทางด้านนี้นะครับเนี่ยไปเรื่อยๆอันนี้ก็ พุ่งขึ้นไปนะ พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็ อันนี้ก็เติมนิดนึงครับทำตัวเรียบชิดเรียบไปนะครับก็ไปเนี่ยไปแนวตามแนวขนานตัวนี้ไปเรื่อยนะครับอันนี้คือไปอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ก็เหมือนครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือขยายความก็คือพุ่งลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เรื่อยๆขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆผมก็จะมาถามแล้วนะครับ จงหาค่าลิมิตต่อไปนี้ จงหาค่านะครับ ต่อไปนี้ อันดับแรกก่อนเลยครับลิมิต ของ f(x) x เข้าใกล้2ครับ เอาเข้าใกล้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับลบ2เข้าใกล้ลบ2ตอบอะไรครับ ตอบอะไร เข้าใกล้ลบ2ดูนะครับเข้าใกล้ลบ2เนี่ยลบ2มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเข้าใกล้ลบ2มันเข้าใกล้ได้ทางซ้ายกับทางขวาปรากฏว่าทางซ้ายกราฟมันอยู่ตรงนี้ พุ่งลงไปเรื่อยลบ infinity แน่ๆถัดไปเข้าใกล้ทางขวากราฟเป็นไงครับพุ่งขึ้นเรื่อย infinity แน่ๆอย่างเงี้ย โอเคครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตอบอะไรซ้ายขวามันคนละทิศคนละทางเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตอบว่า ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต หรือบางทีก็หาค่าไม่ได้เราอาจจะขยายความให้เขานิดนึงครับว่า อ๋อที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยลิมิตของ f(x) เนี่ย x ของเราเข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ลบ2ทางด้านซ้ายมือนะมันจะเป็นไงครับกราฟมันพุ่งลงเรื่อยๆมันก็ตอบลบ infinity อย่างเงี้ย ส่วนลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ2ทางขวามือ ของ f(x) ตัวนี้มันก็จะตอบเลยครับมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้นี้เป็น infinity โอเคครับซ้ายขวามันไปคนละทิศคนละทางกันมันเลยหาค่าไม่ได้อย่างเงี้ยถัดไปครับ ถัดไปนี่เป็นข้อ1นะครับข้อ2ข้อ2นะครับ ลองไปหาลิมิตของ เมื่อ x เข้าใกล้0บ้าง f(x) x ใกล้0โอเคนะครับดูนะครับเมื่อ x ใกล้0ครับ0อยู่ตรงนี้0อยู่นี่ครับ0อยู่นี่เข้าใกล้0ทางด้านซ้ายกราฟเป็นไงครับกราฟอยู่นี่ นะครับค่าของฟังก์ชันมันอยู่ตรงนี้ปึ๊บลงมานี่ ถัดไปเข้าใกล้2เข้าใกล้0ทางด้านขวาค่าของกราฟเป็นไงมันอยู่ตรงนี้ มันคือ4สังเกตนะครับด้านซ้ายค่าอยู่ตรงนี้ ด้านขวาค่าอยู่ตรงนี้เพราะนั้นหาค่าไม่ได้ โอเคแล้วเพราะฉะนั้นที่จุดนี้หาค่าไม่ได้ลิมิตหาค่าไม่ได้ ไม่มีค่าเกิดขึ้น ไม่มีค่าลิมิตนะครับหรือไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต โอเคนะครับขยายความให้เขาดูนิดนึงครับว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าซ้ายขวามันเป็นไงนะครับนี่ก็คือ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เนี่ยเข้าใกล้0ใช่ไหมทางซ้ายจะเท่ากับเท่าไหร่0ทางซ้ายอยู่ไหนครับนี่ครับ0อยู่นี่ทางซ้ายก็ตรงนี้อันนี้น่าจะอะไรนะ อันนี้เป็น4 3 2อันนี้เป็น1เป็น1ใช่ไหมตรงนี้ก็น่าจะเป็น 0.5 โอเคครับเป็น 0.5 นะครับเป็น 0.5 ประมาณ 0.5 นะครับตัวนี้ ถัดไปถ้าเป็นลิมิตทางด้าน ลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้0ทางด้านขวามือบ้างนะครับขวามือตอบอะไรครับเมื่อกี้นี้ที่เราดู0ทางขวามือก็อย่างนี้มันคือ4 4นะครับก็ตอบ4ซ้ายขวาไม่เท่ากัน โอเคนะครับถัดไปครับดูลิมิตที่ ข้อนี้ดูได้เยอะหน่อยนะครับอันที่3นะครับ ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้2แล้วกันนะครับ ของ f(x) ก็จะเท่ากับดูเข้าใกล้2ครับเนี่ยเข้าใกล้2 2มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเข้าใกล้2ปุ๊บก็กราฟก็อยู่เนี่ย นี่เข้าใกล้2กราฟก็อยู่นี่ โอเคนะครับก็อยู่ตำแหน่งนี้หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมกราฟมันพุ่งลงมาปุ๊บมาเจอกันที่ตรงตำแหน่งเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้คืออะไร วัดไปครับก็ตอบ 0.5 ซ้ายขวาเท่ากันเลยนะครับก็จะตอบ 0.5 0.5 โอเคนะครับลักษณะแบบนี้ถัดไปนะครับลิมิต ข้อ4ข้อ4นะครับ <coughs> ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x ใกล้อะไรเมื่อ x ใกล้เมื่อ x ใกล้4บ้างนะครับใกล้4ใกล้4ตอบอะไรครับดูนะครับก็จะเท่ากับดูนะครับเข้าใกล้4 4อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ x ตำแหน่ง4เข้าใกล้นี่ทางซ้ายกราฟเป็นครับทางซ้ายกราฟพุ่งขึ้น เข้าใกล้ทางขวากราฟเป็นครับกราฟพุ่งขึ้นเนี่ยพุ่งขึ้นทั้งคู่เลยครับพุ่งไปเรื่อยซ้ายขวาพุ่งขึ้นเหมือนกันเห็นไหมพุ่งขึ้นไปเรื่อยก็จะตอบอะไรก็จะตอบ infinity อย่างเงี้ย โอเคครับมันเหมือนกันครับมันเหมือนกัน มันได้เป็น infinity โอเคไหมถัดไปข้อ5ข้อ5นะครับ ข้อ5ลิมิต ของ f(x) x เข้าสู่ลบ infinity ครับตอบอะไร x เข้าสู่ลบ infinity ให้เราไปดูตามแนวแกน x ครับตามแนวแกน x ครับกราฟเป็นไงครับ เนี่ยแกน x มันไปวิ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมกราฟมันก็เป็นอย่างนี้เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยสังเกตครับมันก็ทำตัวหัวลูกศรเขาคือทำตัวเข้าไปใกล้ ใกล้เส้นตามแนวแกน x ซึ่งตามแนวแกน x เนี่ยมันคือ y เท่ากับเท่าไหร่ แกน x คือ y เท่ากับ0นะครับตอนนี้ก็จะตอบ0นะครับลักษณะนี้ โอเคไหมเช่นเดียวกันครับข้อ6ข้อ6นะครับ ข้อ6ถ้าเป็นลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้อะไรเข้าใกล้ infinity x เข้าใกล้ infinity ครับก็มองไปที่แกน x ครับแกน x ไปเรื่อยๆอย่างนี้ แล้วกราฟแกน x ล่ะครับกราฟมันก็ไปอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมกราฟมันจะมาอย่างนี้ฟืบเข้าใกล้เข้าชิดแกนอะไรแกน x ลักษณะแบบนี้ก็คือค่าของลิมิตก็คืออะไรครับ เข้าใกล้แกน x ใช่ไหมแกน x คือ y เท่ากับ0ครับก็จะตอบ0เหมือนกัน ก็จะตอบ0ครับก็ลักษณะแบบนี้ การมองลิมิตจากกราฟสังเกตครับการมองลิมิตจากกราฟจะค่อนข้างง่าย ผมน่าจะมีภาพอีกตัวอย่างหนึ่งครับไม่ใช่ตัวนี้ภาพจากอีกอันหนึ่งนะครับขอเพิ่มภาพอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับตัวนี้ โอเคนะครับไหนๆก็หามาแล้วจงหาค่าลิมิตตัวนี้นะครับ จงหาค่าต่อไปนี้ อันดับแรกข้อ1ให้หาf ไม่หาค่าลิมิตเห็นไหมให้หา f 0 ข้อ 2 ให้หา f 2 ข้อ 3 ให้หา f 5ดูนะครับ อันดับแรกตอบก่อนได้เลยครับ f 0เป็นไง f 0ค่าของฟังก์ชันครับ f 0อยู่ตรงนี้นี่0นะ0อยู่นี้ค่าของฟังก์ชันตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้มันคือ2ตอบ2ถัดไปครับค่าของ f 2บ้างครับ f 2นี่2อยู่ตรงนี้ค่าของฟังก์ชันมีไหม โปร่ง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 แบบนี้แปลว่าไม่มีค่า ไม่มีค่าหาค่าไม่ได้ ไม่ได้นิยามไว้ ถัดไปครับ f5 ครับ f5 f5 5อยู่ตรงนี้ครับนี่ไงค่าของฟังก์ชันอยู่เนี่ย5เนี่ยเขาจุดดำๆทึบไว้ให้5 5คืออะไรครับปุ๊บคือ1ก็ได้1หาค่าไม่ได้ตัวนี้ก็จะตอบ1ไม่ใช่หาค่าไม่ได้จุดทึบๆคือหาค่าได้ครับตรงนี้ก็คือ1นี่คือ f5 นะครับ <coughs> นี่คือค่าของฟังก์ชันถัดไปครับ ข้อ3ข้อ4ข้อ4ลองหาลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ อะไรครับเข้าใกล้2ครับ ดูซิว่าเท่ากับเท่าไหร่ดูนะครับเวลามันเข้าใกล้2 2อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เข้าใกล้2ทางซ้ายกราฟอยู่ไหนนี่กราฟอยู่ตรงนี้ ค่าของฟังก์ชันคือ3ถัดไปนะครับเข้าใกล้2ทางขวา ค่าฟังก์ชันคืออยู่ตรงนี้เนี่ยกราฟมันมาเนี่ย ค่ามันคือ -1 ซ้ายขวาไม่เท่ากัน ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต โอเคแล้วขยายความให้เขานิดนึงครับ ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้อะไรเข้าใกล้2ทางซ้ายตอบเลยนะครับเมื่อกี้นี้2ทางซ้ายเนี่ย2ทางซ้ายอยู่นี่กราฟมันอยู่นี่นะครับค่ามันคือ3ตอบ3โอเคไหมถัดไปนะครับลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้2ทางขวา ของ f(x) ตอบอะไรครับ2ทางขวา2ทางขวาก็มาดูนะครับเนี่ย2ทางขวาปึ๊บอยู่นี่ปึ๊บนี่ ค่ากราฟมันอยู่ตรงนี้ครับ มันคือ1เห็นไหมซ้ายขวามันไม่เท่ากัน ซ้ายขวาไม่เท่ากันก็ตอบอะไรก็ตอบหาค่าไม่ได้ไม่มีลิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ถัดไปครับลิมิตของ ข้อ5ลิมิตของ x เข้าใกล้อะไรเข้าใกล้5นะครับ เข้าใกล้5บ้างนะครับดูเข้าใกล้5นี่5อยู่ตรงนี้เข้าใกล้ซ้ายกราฟอยู่นี่ปื๊บมาเนี่ยครับค่าคือ3เข้าใกล้5ทางขวามือกราฟอยู่ตรงไหนกราฟอยู่ตรงนี้มาที่ตำแหน่งเดียวกันเลยก็คืออะไร ก็คือ3มันก็จะตอบ3นะครับก็แค่นั้น โอเคนะครับเราสังเกตดูนิดนึงครับว่าค่าของเห็นไหมค่าของ x เข้าใกล้5ตัวเนี้ย ได้3ได้3นะแต่ว่าค่าของ f 5คือ1ไงมันไม่เท่ากันนะ ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ครับทีนี้ลิมิตของ x เข้าใกล้2ล่ะ ดูลิมิตของ x เข้าใกล้2นะครับ หาค่าไม่ได้ไม่มีลิมิต โอเคนะลักษณะนี้นะครับ ดูภาพ ตอบค่าลิมิตจะง่ายมากนะครับไม่มีอะไร สมมติผมเติมเครื่องหมายตัวนี้เข้าไปนิดนึง หัวลูกศรตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หัวลูกศรตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ หมายไว้เติมกราฟด้วยแล้วกันครับให้มันเห็นภาพชัดๆกราฟก็จะเป็น พุ่งอย่างนี้ขึ้นไปนะครับสมมตินะครับกราฟก็โค้งเงี้ยนะครับแล้วก็พุ่งอย่างนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็ ขอลบนิดนึงนะครับ ก็วิ่งลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็พุ่งลงไปเนี่ยสิ่งที่ผมจะถามก็คือว่าแล้ว ข้อ 6 ลิมิต ของ fx x เข้าใกล้ลบ infinity กราฟเป็นไงครับเมื่อเข้าใกล้ลบ infinity กราฟมันก็มองจากภาพเนี่ยลบ infinity อยู่นี่แกน x กราฟมันเป็นครับมันก็พุ่งลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยการพุ่งลงไปเรื่อยคืออะไรครับมันลดลงไปอย่างมีขอบเขตก็คือลบ infinity โอเคนะข้อ 7 ลิมิต ของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ครับ x เข้าใกล้ infinity ครับเนี่ยกราฟ x เข้าใกล้ infinity ก็ x ก็ไปเรื่อยๆกราฟของมันเป็นไงครับก็เริ่มมาจากเนี้ยฟื้บไปนี่เรื่อยๆมากขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตมากขึ้นอย่างไม่มีขอบเขตคืออะไร ก็คือ infinity โอเคนะครับก็เรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างนี้มองลิมิตจากกราฟก็จะง่ายนะครับ